แล้วมาแล้ว มีของแซ่บของนัวของอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นทุเรียนจากสวนคิรินนะคะ อยู่นครนายกอยู่ใกล้ๆน้ำตก สาริกา ที่สวนก็เปิดให้เที่ยวด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะไปทัวร์สวนทุเรียนคิรินก็ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอ test หน่อยว่ารสชาติเป็นไงนี่เป็นหมอนทอง ลูกจริงๆ ลูกเล็กๆนะ แต่โอ้โหเนี่ย หืม หืมเฮ้ยหวานอ่ะ อร่อย หวานมันอร่อย อืม เม็ดเล็กมากเลย นี่ค่ะ เขาฝากมาให้ ดูนี่ลูกกำลัง ลูกกำลังดีเลย เนี่ยที่ผ่าอยู่ข้างล่าง สวนคิรินนะคะ ที่นครนายกนะคะ อยู่ใกล้ๆเอ่อ อยู่ใกล้ <laughs> ซกมกนะ <laughs> อยู่ใกล้ๆน้ำตกสาริกา